เพื่อนๆคะก่อนที่ เราจะฉีดฮอร์โมนนะคะเราวันนี้เราต้องมาปล่อยน้ำช่วงเย็นให้เขา อิ่มน้ำเลยค่ะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า ก่อนเก้าโมงค่ะพี่จะ ผสมฮอร์โมนแล้วก็ฉีดเขา นะคะถ้าเพื่อนๆคนไหน จะฉีดฮอร์โมนพี่แนะนำให้ฉีดตอนเช้านะคะแล้วตอนเย็นเราก็ปล่อยน้ำให้เขา ชุ่มเลยค่ะ ให้ชุ่มเลยนี่ค่ะพี่ก็จะปลูกมะกอไว้ข้างๆแล้วเวลาน้ำกระเด็นเห็นไหม มันก็จะโดนมะกอไปด้วย พี่มาแนะนำ คือเวลาที่เราฉีดฮอร์โมนนะคะให้เป็นช่วงเช้าก่อนเก้าโมงเพราะถ้าเราไปฉีดตอนเย็นเนี่ยชะอมมันหลับเนาะใบมันหลับมันก็ไม่ปรุงอาหารกับลำต้นละแต่ถ้าฉีดตอนเช้ามันโดนแสงแดดเนี่ยมันจะปรุงอาหารที่ลำต้นแล้วมันก็จะทำให้แตกยอดดี เดี๋ยวพี่พาไปดูสูตรนะคะว่าเราจะผสมอะไร หลังจากที่เราปล่อยน้ำในช่วงเย็นแล้วนะคะตอนเช้าเราก็พร้อมที่จะฉีดฮอร์โมนให้ชะอมแล้วการฉีดฮอร์โมนเนี่ยพี่ตะวันแนะนำให้ฉีดก่อน เก้าโมงเช้านะคะเพราะว่าชะอมเนี่ยเขาจะเปิดปากใบเมื่อเขาเมื่อเราฉีดไปแล้วเนี่ยเมื่อเขารับแสงแดดเขาก็จะไปปรุงอาหารในลำต้นก็จะทำให้การแตกยอดของเขาได้ดี เอ่อถ้าเป็นช่วงเย็นเนี่ยชะอมเพื่อนๆสังเกตดูว่าเขาจะ มีการ ใบเขาจะหลับแล้วคือเขาจะถึงเราจะฉีดไป การผลิตอาหารในลำต้นมันก็จะ น้อยนะคะน้อยสู้เรา ฉีดตอนเช้าไม่ได้เพราะว่าตอนเช้าเนี่ยเพราะว่าได้รับแสงแสงแดดแล้วเราฉีดฮอร์โมนเข้าไปเนี่ย การปรุงอาหารในลำต้นมันก็จะทำให้การแตกยอดของชะอมได้ดี เดี๋ยวพี่ตะวันจะพาเพื่อนๆไปดูเลยนะคะว่าเราจะ เป็นสูตรที่เรา ผสมเองนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูลุงกันเลยค่ะ อันนี้มันเป็นน้ำซาวข้าวที่เราล้างข้าวก่อนหุงข้าวเนาะเพื่อนๆแล้วแล้วเราก็จะเทใส่ถังไว้หมักไว้ตัวนี้จะช่วยการฆ่าแมลงนะคะทุกอย่างเลยเป็นเพลี้ยหนอน นะคะพอฉีดเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะไปเกาะ เกาะ ตีนของพวกนี้เหนียวแล้วมันจะตายไปเรื่อยๆ เรามาดูคนเตรียมอุปกรณ์ลุงกำลังเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เขาจะไปฉีดฮอร์โมนละ เพื่อนมาดูลุงลุงทำยังไง
นี่คนก่อนนะ
อ๋อเขาต้องคนก่อนเพราะว่าเขาเอาไว้หลายวันเนาะ
เออ
ไว้หลายวันแล้วมันมันยังเข้าเข้ากันไม่ได้ลุงก็จะคนก่อนนะคะเพื่อนๆคนให้ไอ้น้ำซาวข้าวที่เราหมักไว้อะ
มันเข้ากัน
มันมันแตกตัว คนให้มันแตกตัว เพราะเอาไว้นานมันมันก็คือมันมันความข้น
มันนอนตะกอนไง
ตะกอนมันนอนตะกอน
ต้องคนให้เข้ากัน
คนให้มันเข้ากันนะคะเพื่อนๆอ่า หลังจากคนลุงก็จะใส่ในถังกินกินแก๊สมันขึ้นมาเลยพี่ตะวันรู้แล้วทำไมพวกหนอนพวกแมลงมันตายนะมันมีแก๊สนะคะแล้วแล้วความเหนียวของพวกนี้มันจะไปทำให้ ตีนเพลี้ยอะไรเนี่ยมัน มันมันมันจะตายพอตีนมันเหนียวเนี่ยมันจะค่อยๆตายไปเรื่อยเออสูตรนี้นะเพื่อนๆไปใช้ได้ทุกอย่างเลยนะคะน้ำซาวข้าวเนี่ยพืชผักทุกอย่างเลยจะช่วยได้เนาะ
เห็นมันก็ได้อะ
อ้าวลุงก็เทให้เห็นเลย ว่าจะเป็นขาวๆข้นๆเนาะ สิ่งที่มัน เด่นก็คือ ความเข้มของมันแล้วก็กลิ่น มีแก๊ส ก็จะเทลงไป ถังนี้ยี่สิบลิตรใช่ไหมลุง
ใช่
จะยี่สิบลิตรนี่ลุงก็สามารถฉีดได้เป็นไร่นะคะเพื่อนๆก่อนฉีดเพื่อนๆต้องปล่อยน้ำตามที่พี่ตะวันบอกนะคะให้เขากินน้ำให้อิ่มก่อนเนาะชะอมนะคะพืชทุกตัวเลยให้เขากินน้ำให้อิ่มแล้วก็ฉีดก่อนเก้าโมงเช้าเนาะแล้วพอ หลังฉีดแล้วก็หยุดปล่อยให้เขาสัก หนึ่งถึงสอง วันนะคะเพื่อให้เขาได้กินฮอร์โมนแล้วแตกยอดมาพอหลังจาก หนึ่งถึงสอง วันก่อนที่เราตัดยอดแล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตแล้วก็ปล่อยน้ำเพื่อให้ความ ชุ่มชื้นแล้วก็ยอดชะอมยอดผักของเราก็จะมีความอิ่มตัว นะคะ ก็จะมีน้ำหนักด้วยในยอดใหญ่ นี่ลุงก็จะใส่น้ำซาวข้าวลงไป ถามว่าถ้าเราถ้าเราจะฉีดแบ่งแยกได้ไหมฉีดฮอร์โมนอย่างเดียวได้ไหมฉีดยา น้ำซาวข้าวอย่างเดียวได้ไหมได้นะคะถ้าเพื่อนๆขยันเนาะ แต่อันนี้เราเพื่อการไม่เสียเวลาจะมีหนอนหรือไม่มีหนอนเพราะ น้ำซาวข้าวเนี่ยมันจะไปช่วยบำรุงให้พืชผักของเราแตกยอดได้ดีด้วยไม่ใช่ว่าการ ให้ค่าหนอนรอบสวนค่ะเราก็จะปลูกพืชไว้ ตอนนี้รอลุงก่อนเพื่อนๆเขาไปเอาฮอร์โมนเกล็ดมาปุ๋ยเกล็ดเนี่ยมันเป็นฮอร์โมนชนิดหนึ่งที่ทำให้การแตกยอดของชะอมได้ดี นะคะ เป็น ปุ๋ยฮอร์โมนนะคะเพื่อนๆที่มาผสมน้ำ มาละลุงมาละค่ะ การฉีดนะคะเพื่อนๆเจ็ดวันถึงสิบวันนะคะพี่ตะวันแนะนำเนาะเอาไปฉีดถังยี่สิบลิตรนี่ลุงใส่กี่ช้อนโต๊ะคะ ลุง
ช้อนเดียวครับ
อ๋อลุงใส่ยี่ยี่สิบลิตรลุงใส่ช้อนเดียว
ไม่ถึงไม่ถึงยี่สิบลิตรประมาณ
อ๋อลุงลุงใส่น้ำไม่ถึงยี่สิบลิตรประ
ไม่ถึงไม่ถึง
ประมาณสิบห้าลิตรนะคะ
ถังมันมันไม่ดีตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
ถ้าถ้าถ้าเพื่อนๆใส่น้ำยี่สิบลิตรลุงพี่เพื่อนๆพี่ตะวันแนะนำสองถึงสามช้อนโต๊ะนะ
เออเพราะว่าถังมันมันไม่ดี
อันนี้ถังมันไม่ค่อยดีลุงเลยใส่ไปแค่
เนี่ยมันรั่วรั่วรั่วเนี่ย
ใส่แค่ช้อนช้อนเดียวนะคะน้ำประมาณสิบ สิบเศษเศษลิตรเองนะคะเพื่อนๆ แต่ฮอร์โมนเนี่ยเราเรา ใส่ ใส่ได้ค่ะไม่ใช่ว่าถ้าใส่เกินประมาณแล้วมันจะมีโทษกับ พืชของเราเพราะว่าฮอร์โมนตัวนี้เป็นสูตรเย็น
ใส่สองช้อนสามช้อนก็ได้เผื่อว่าถังมันรั่ว
สองสามช้อนได้เลยนะคะ
ไม่ถังแล้วมันรั่ว
ฮอร์โมนสูตรนี้เป็นสูตรเย็นพืชเขาจะชอบ การแตกยอดเขาจะดีฉีดได้หมดนะเพื่อนๆฉีดพริกฉีดอะไรได้ หลังจากลุง ปิดฝา ลุงก็จะสะพายถังไปฉีด เดี๋ยวเราไปดูลุงกันค่ะ
นี่ไง
ลุงก็จะฉีดออกมานะคะ นี่ก็จะฉีด ฉีดไล่ของเขาไปก็จะเดินเข้าร่องคู่ค่ะเพื่อนๆแล้วก็จะฉีดเข้าไป แล้วสองวัน พอเราฉีดแล้วเราก็หยุดให้น้ำสักวันสองวันนะแล้วเพื่อนๆมา มาปล่อยน้ำ เนี่ยค่ะตัวนี้จะทำให้การแตกยอดได้ดีเพื่อนๆก็ลองไปใช้กันดูเนาะ ปุ๋ยเกล็ดที่พี่ตะวันใช้ก็เป็น ยี่สุดยี่สิบห้าห้าห้านะคะเพื่อนๆเอ่อเพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆไม่ไม่ใช้ปุ๋ย สูตรนี้เพื่อนๆก็ใช้น้ำหมักชีวภาพก็ได้เนาะ น้ำหมักชีวภาพอะผสมกับ นมกล่องเดี๋ยวเพื่อนเดี๋ยวพี่ตะวันจะทำให้ดูเนาะบางทีพี่ตะวันก็ใช้ อ่าน้ำหมักชีวภาพผสมกับนมนมจืดค่ะนมจืดอย่างนั้นก็ได้ ทีนี้พี่ตะวันก็แบบผัดใช้อันนู้นบ้างใช้อันนี้บ้างแต่สูตรนั้นก็ดี นะที่พี่ตะวัน ใช้อยู่เนี่ยค่ะที่เรามีชะอมตัด เราก็ ลำต้นมันเราก็ใส่ปุ๋ยคอกเพื่อนๆไม่ต้องไปเน้นปุ๋ยเม็ดมากมายอ่ะเพราะตอนนี้ปุ๋ยเม็ดราคาแพงเนาะใส่ปุ๋ยคอกขี้งัวขี้หมูที่เรามีนะคะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะเริ่มแตก มันจะแตกตามข้อนะคะ คลิปนี้ก็พี่ตะวันก็กราบขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมสวัสดีค่ะเคล็ดลับดีๆจากพี่ตะวันค่ะ